นี่บ้านทอมสันว่ะ เป็นยิงแบบที่ดี บ้านเล็กปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห เดินช้าว่ะทำไมอยู่ในวินวอล์กถึงเดินช้าจัง โอ้ชิต กูมีพังไม้ไวเว้ย กูกะแล้วเอามาต้องได้ใช้ เปกูเลยเปล่า ไอตัวเนี้ยกดส้นตีนนะลุงแอดอะ หลอกเข้าเหรอหลอกเข้าไม้เหรอ แมทเทพชิบหาย กำ เอาก่อนครับทุกคนแขวนก่อน เราอย่าบ้าล่านักหนา ให้มันโดนบ้างเนี่ยแขวนเสร็จแล้วค่อยไปไล่ก็ได้ ปล่อยให้แม่งดึงกันไปเร็วๆดีละ โหลเฮ้ยเดี๋ยวมันเปไม้เพื่อ ไปไหนเราวะทุกคนไอ้ลุงอะ ลุงแอชลี่อะ โอ้โห my god โอ้ my fucking god อ๋ออยู่นี่ เย็ดแม่ลุง มึงเปแบบนี้ไม่ได้เว้ยไอ้บ้าท้ายเกมเขาเล่นอะไรกันล่ะไอ้ลุงเอ้ย กันหน้าต่างไปก่อนเผื่อแม่งมา ไอ้เหี้ยเนี่ยผมแขวนเลยดีกว่าแม่งติ่มว่ะ ข้างหลังปะวะ ไม่มีด้วยโอ้โห คนนี้โดนหนึ่งทีแน่นอน โอ้โหไม้ข้างหน้าไอ้ลุงมันยังไม่ใช้ ผมกลับไปซ้ำเลยนะไอ้แมทริกอะ คอยแล้วแล้วเราจะเล่นง่ายทุกคนตัดออกไปหนึ่งคนอะขาหายไปข้างแล้ว โอ้อยู่กันสามคนเลยว่ะทุกคน ดีมากดาไว้ดาไว้น่ารักว่ะ ผมจะปล่อยดาไว้รอดเกมเนี่ยมันมาช่วยเพื่อนอะ ขอแขวนก่อนแล้วกันนะ <laughs> ค่อยไปล่ามัน เผื่อมันจะเก็บแท้งหลังไว้ใช้ก๊อกสอง หมันหมันไส้ที่สุดคือไอไอแอชลี่อ่ะไอลุงอยู่ไหนวะไอลุงไอลุง อ่าว่ายังไง ว่ายังไงสองเกลอไปเลยหนีไปก่อนมึงอ่ะ วเอาลุงก่อน จ้าเอ <laughs> รอพับ อืมอุ้มแม่ง เดี๋ยวผมไปซ้ำไอ้นี่ต่อ เอาแม่งขึ้นเนินเลยดีปะ ไม่เอาไม่เอาเสียเวลา คนคนนั้นน่ะที่ฮิวอยู่กลางทุ่งอ่ะใครอะครับ ขอพังเครื่องก่อนเฮ้ยตรงนี้มีรอยวะ What the What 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 อ๋อไอ้นี่นี่เองปล่อยไปก่อนมึงอ่ะเดี๋ยวกูกูซ้ำก่อน เอโอเคผมเจอเป้าหมายผมแล้ว เราเดินอย่างนี้นะครับปื๊ด ปื๊ดไม้ตรงนี้เพื่อนใช้ไปแล้วนะ โหโคตรสวย เฮ้ยดูดิไอ้ไว้มันน่ารักขนาดไหนอะดูดิ โคตรน่ารักอะ โอ้โห อยากเก็บเธอไว้ มันไม่อยากให้เพื่อนมันตายดูดิทุกคนแต่ไม่ได้หรอก น่ารักจัดเลย เอาหลอกกูหลอกไฟใครวะเนี่ย เดี๋ยวตีไว้นอนด้วยกัน เกะกะพี่ถอยไป กระโดดแมสเทพแน่ๆ อ้อมไปดักเลยครับ เย็ดเค อ้าวไอ้ลุงมึงอีกแล้วเหรอกูเจอมึงอีกแล้วนะ หมันเหลือเกินหมันออมก่อนเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ฉีกไปบ้านเล็กเลยว่ะไอ้สัตว์ สุดจริง เข้าเราเข้าเลนในเราเข้าเลนใน จบ เอ้ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อมันจะไม่วน เนี่ยมันกวนตีนจริงตัวเนี้ย เปทุกแผ่น ต้องใส่ออนเดินเร็วมาเนาะเหมาะว่ะ ดูดิเดินช้าชิบหายเลย <laughs> เพื่อนมึงเล่นยากนะ เฮ้ย ใคร เสียงอะไร ใครทำอะไร ดังแก๊ปเลยเมื่อกี้กูได้ยิน ใคร ใครทำอะไร มีคนแงะโทเทมผมอ่ะ จะเอ นี่มีการมีการแบบย่อด้วยนะ มีการแบบย่อด้วยนะ กูต้องซ้ำใครวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ซ้ำคนที่เล่นเอ่อ ทางนี้แน่เลย สรุปกูไม่ได้ซ้ำใครเลยเนี่ยเอ้ามันไปไหนแล้ววะ ฮะ มันหายไปไหนกันหมดวันนี้ ไอเดวิดหายไปไหนเนี่ย ไอเดวิดมันน่าจะพังโทเทมผมนะผมว่านะ อยู่บนบ้านมีคนเจ็บ เอาแม่งก่อนละขึ้นไป body block มันครับทุกคน กวนตีนเหรอมึงอะ กวนตีนเหรอ โหไปเครื่องแล้ว ประมาท มองอะไรของมันวะนะ เดวิดอยู่ไหนอะทุกคนคำถามผมอะ เสียเวลากับไอ้นี่เหรอตรงนี้มันไม่มีเครื่องแล้วนั่นไงเห็นแล้วเจอแล้วจ้า บนหาก็มาเลยเด็กคนนี้ ต้องเอาตายครับทุกคน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ ดึงกันละ โอเค ตาย My God Are you kidding me ผมรู้แล้วโอ้โหอยู่ข้างบนบ้าน มันเอาเครื่องก่อนแล้วฮิวเห็นปะทุกคน เดี๋ยวผมซ้ำลุงแอดลี่ อยู่ข้างล่างคนหนึ่งอยู่ข้างบนสองคน ขึ้นไปเลยทุกคน โดดลงมาแล้ว โดดลงมาเลยยังไงวะ ไม่ใช่ไม่ได้โดด มับ โอ้โห headshot แทงหลังปะวะ ไม่มีตาย headshot ไปเห็นปะ เฮ้ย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  เบาเบา เดี๋ยวต้องฆ่าไอ้เสื้อแดงครับ โอ้ ไปไหนของมึงเนี่ย เฮ้ยนี่มันไอ้ไว้ ไว้ไปนะไว้อย่าดื้อนะเดี๋ยวไม่ปล่อยนะ เดี๋ยวไม่ปล่อยนะ เจอละ เครื่องนี้มันมาสะกิด ไอคนนี้เราแขวนไปทีหนึ่งใช่ปะเอ้ยไม่ไม่ไม่แขวนเราไม่ได้ไล่มัน โอ้โหมันหนีไปโคตรไกลเลยอะทุกคน ผมว่าเครื่องนี้จะเสร็จอะ ตายแล้วต้องตีไว้นอนไว้อะ ต้องไล่เอาไว้ให้นอนเลย เราต้องรีบกลับไปหาคนนั้น ไว้มันไม่มีแทงมันไม่มีเดนฮาร์ดครับทุกคน เฮ้ย มันไม่เห็นใช้เลยตอนแรกอะ มันไม่เห็นจะใช้เลยวะ เอาบัตรลัดกูขึ้นแล้ว เครื่องเสร็จแน่เลยวะเอาเฮ้ยครบเลย โอ้โหไม่ทัน ดูดิมันไอ้ที่นี่มันลากผมไกลอะดูดิไม่อยากจะไล่มันเลยวะ แป๊บนึงนะ ไอ้ไว้มันอยู่แถวนี้ละ ทำให้มันปั่นไฟไม่ได้ทุกคน ไปไหนจ้า โอเคถือว่าเป็นการโซนที่ดี มันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับหลังบ้านใหญ่เนี่ย โอเค ไม่มา ไม่มาวะหรือไปเริ่มเครื่องใหม่ หรืออยู่ไก่ไว้ ไม่อยู่ อุ้ยหลุมมา เอาไงดีทุกคนปล่อยหรือฆ่า มันไปเริ่มเครื่องใหม่ปะวะผมสงสัยวะแต่ผมไม่ได้เห็นมันวิ่งผ่านตรงที่ผมไม่นี่ไปนะ โอ้ ผมไม่ได้เห็นมันเดินผ่านมาปล่อยมันดึงไอ้ไว้ก่อน เราต้องคุมให้ได้ โอเคเครื่องนี้ย่อยับแล้วมันไม่ดึงไอ้ไว้ด้วยนะเดี๋ยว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  ต้องดึงดิวะเพื่อน เพื่อนกันอะ เฮ้ยอะไรวะนกบินเหรอ เพื่อนอยู่ไหน รอลงหลุม เฮ้ยนกบินแถวเนี้ยทุกคน What the fuck รอลงหลุมเหรอ แถวนี้แน่เลยมันเห็นหลุมแล้วปะ รอได้คนเดียวไอ้สัส มันไปซ่อนอยู่ไหนวะทุกคน ไม่งั้นผมต้องแขวนไอ้ไว้แล้วผมต้องปิดหลุมอะ อยู่ไหน ไอ้เหี้ยมันเล่นกวนส้นตีนนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่มาดึงเพื่อนด้วยนะ ผมต้องคอยดูหลอดเลือดอะไรไว้ไว้ ถ้าแขวนมัน มันจะปล่อยตายปะวะ ดูดิมันไม่มาดึงเพื่อนเลยอะทุกคน เหี้ยทุเรศจัดอะ มึงก็ไม่รอดไอ้สัตว์ มันปั่นไฟเว้ยบ้านเล็ก อุ้ยเฮียมี Dead Hard กูปล่อยเอาไว้อยู่แล้วแต่มึงอ่ะกูปล่อยไม่ได้เข้าใจ ไหมสัตว์ น่าจะวิ่งไปเปิดประตู ผมต้องทำให้มันรู้ว่าผมรักมันไป โดยการตีมันให้ล้มแล้วแบกไปที่หลุมอะไรอย่างนั้นนะ อืม ลงหลุมหรือว่าจะเปิดประตูจะลงหลุมหรือจะออกประตูครับ น่ารักแบกไปหลุมดีกว่าวะ ทันหรือเปล่าวะ อย่าดิ้นดิ ดิ้นมันไม่ถึงหลุมนา โอ้ไกลว่ะ มันได้แต้มเยอะกว่าไงออกหลุมอะ สามหมื่น